เรื่องสยองในห้องมืด เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับ โค้งร้อยศพ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้าน เจ้าของเรื่อง มีชื่อว่าคุณเมย์ ตัวคุณเมย์เนี่ย เธอได้บอกว่า เธอกับกลุ่มเพื่อน มีสิ่งที่ชอบเหมือนกัน ก็คือการไปลองของ ลองดี ไปล่าท้าผี ตามสถานที่ต่างๆที่พอจะหาได้ ทั้งใกล้ทั้งไกล สถานที่รกร้าง สถานที่เก่าแก่ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ ปัจจุบันเธอเองก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้แล้ว เธอเล่าให้ฟังว่า แม้ว่าจะลองดีอยู่หลายครั้ง แต่เอาเข้าจริงๆ ก็แทบจะไม่เจอกับอะไรเลย แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ตัวเธอเอง ต้องจำมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวมันเริ่มต้นจาก ตัวคุณเมย์เอง ไปได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องโค้งร้อยศพ ที่อยู่ไม่ไกลจากที่อยู่อาศัยของเธอมากนัก เมื่อได้ยินแบบนั้นแล้ว มีหรือกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้จะพลาด ตัวคุณเมย์ก็ตัดสินใจ ชวนเพื่อนในกลุ่ม ไปทำการล่าท้าผีอีกครั้งหนึ่ง เมื่อรวมตัวคุณเมย์แล้ว บวกกับเพื่อนๆอีก4คน ก็เป็น5คนครับ คุณเมย์บอกว่า วันนั้น เธอกับเพื่อนๆรวมตัวกันในช่วงเย็น ก็ใช้ชีวิตตามปกติโดยการไปหาข้าวกิน พูดคุย กันอย่างสนุกสนาน จนเมื่อถึงช่วงเวลาที่ดึกหน่อย ก็รวมตัวกัน ขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจ ไปยังจุดที่คุยกันไว้ ตัวคุณเมย์บอกว่า แม้จะไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่นัก แต่ก็ยังถือว่าใช้เวลาในการขับรถเนี่ย ประมาณ 20 นาทีได้ ก็จะถึงจุด ที่ถูกขนานนามว่าโค้งร้อยศพ เธอบอกว่าณจุดเนี้ย เธอกับเพื่อนๆก็มักจะผ่านกันเป็นประจำอยู่แล้ว บางครั้ง ก็ผ่านในช่วงเวลากลางคืน แต่ก็ไม่ได้รู้สึกไม่เคยเจออะไรมาก่อน จนไปได้ยินเรื่องเล่ามาว่า ใครที่มาลองดี ใครที่มาอยู่ในโค้งนี้ ช่วงเวลาที่เหมาะสม พอเจาะพอดี ก็มีอันจะต้องเจอกับวิญญาณ หรือเรื่องราวสยอง ทุกคน พอได้ยินมาแบบนั้น ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้วันนี้ เธอกับกลุ่มเพื่อนมาอยู่ณจุดนี้ ส่วนช่วงเวลาที่เธอได้ยินมานั้น คนมักจะพูดว่า ตั้งแต่เวลา4 ทุ่มไป จะได้เจอดีกันอย่างแน่นอน ส่วนณตอนนี้ เธอกับเพื่อนๆมาถึงยังโค้งนี้แล้ว ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่มกว่า พอมาถึงเสร็จ ก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ ไม่มีสถานที่ให้สำรวจอะไรมากนัก เพราะมันก็คือทางโค้ง บนเส้นทางถนนปกติ หันซ้ายหันขวาไป ก็ไม่เจออะไร คุณเมย์บอกว่าบริเวณโดยรอบนั้น มืดมากๆครับ ไม่มีไฟข้างถนนเลย ไม่มีบ้านคนที่จะอยู่ใกล้บริเวณนี้เลย เพราะก็ถือว่าเป็นทางที่ไกลออกมาจากตัวเมือง และก็เป็นทางที่จะมุ่งสู่เส้นทางที่เป็นสายป่าสายธรรมชาติ ไม่ได้เป็นทางหลักแต่อย่างใด ก็เลยทำให้บริเวณนี้ไม่ได้สว่างมากนัก ในช่วงเวลากลางคืนเรียกว่าไม่มีไฟเลยดีกว่า ณตอนนี้คุณเมย์กับเพื่อนๆมาจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ ก็ใช้แสงจากมอเตอร์ไซค์ แสงจากไฟฉายของมือถือ สอดส่องไปบริเวณรอบๆ ส่องกันหากันอยู่พักใหญ่ก็ไม่เจออะไรครับ คุณเมย์เห็นอยู่ว่า บริเวณใกล้ๆนั้นมีศาลาอยู่ เป็นศาลาไม้เหมือนศาลานั่งรอรถนี่แหละครับ ก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดที่หน้าศาลานั้น แล้วก็นั่งในศาลากัน รอดูท่าทีก่อนสักพักหนึ่ง เผื่อว่าจะได้เจออะไรดีๆ หลังจากนั้นทุกคนก็ทำตามที่คุณเมย์พูดครับ ก็คือย้ายมอเตอร์ไซค์ไปจอดด้านหน้าศาลา แล้วทุกคน ก็ลงไปนั่งในศาลา ศาลานี้มีขนาดไม่ใหญ่มากนัก รอบๆศาลาก็เป็นโปร่งโล่งหมดละครับ จะมีหลังคา มีที่นั่งอยู่2แถว ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา สามารถเดินขึ้นลงได้จากด้านหน้าและด้านหลัง นั่งกันได้เต็มที่ก็ไม่น่าเกิน8คน แต่ด้วยความที่คุณเมย์และกลุ่มเพื่อนมากัน5คนก็นั่งกันได้สบายครับ นั่งคุยกันไป ดูบรรยากาศรอบๆไปเผื่อจะเจออะไร คุณเมย์บอกว่านั่งผ่านไปเนี่ย สัก20นาทีกว่าๆเห็นจะได้ เธอก็ยังไม่เจออะไรกันครับ รวมถึงเพื่อนก็ไม่มีใครรู้สึกถึงอะไรเลย มีความรู้สึกเริ่มอยากจะกลับแล้ว แต่ในขณะนั้นเองครับ อยู่ๆก็มีแสงรถ วิ่งมาตามทางครับ ตัวคุณเมย์บอกว่ามันเป็นแสงจากรถมอเตอร์ไซค์ สัก3คัน4คันเห็นจะได้ แล้วอยู่ๆมอเตอร์ไซค์กลุ่มนั้น ก็มาจอดตรงหน้าศาลาครับ ด้วยความที่นั่งอยู่ในศาลา โดนไฟจากมอเตอร์ไซค์ส่องมา ก็เห็นได้ไม่ชัดครับว่าใครเป็นคนขี่มา หรือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มไหนกันแน่ แล้วอยู่ๆกลุ่มที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ลงจากมอเตอร์ไซค์ครับแล้วเดินขึ้นมาบนศาลา คุณเมย์ถึงเพิ่งสังเกตเห็นได้ ว่ากลุ่มนั้น เป็นกลุ่มผู้ชายวัยรุ่นเหมือนกัน ท่าทางเอาเรื่อง เหมือนจะมาชวนทะเลาะ ทางฝั่งนั้นครับ อยู่ๆก็เปิดประเด็นมาเลยว่า มาทำอะไรกันที่นี่ รู้ไหม ว่าที่เนี่ยเป็นถิ่นของพวกเขา เขาเนี่ยมาใช้ศาลาที่นี่กันเป็นประจำ จะมาสังสรรค์กันตรงนี้ แล้วตอนนี้ พวกคุณเมย์เนี่ย เหมือนมาแย่งที่มาทับที่ทางคุณเมย์เองครับก็เห็นท่าไม่ดี ด้วยความที่ฝั่งนู้นเนี่ยเป็นผู้ชาย แล้วยังมีกันตั้ง6คน ทั้งคนที่เยอะกว่า ทั้งเป็นผู้ชายทั้งกลุ่มอีก ในกลุ่มของคุณเมย์เนี่ย มี5คน เป็นผู้หญิงก็2คนแล้วผู้ชายก็มี3คน ถ้าเกิดการปะทะกันเนี่ย คงจะไม่ดีแน่นอน กลุ่มของคุณเมย์ครับ ก็เลยพยายามอธิบายว่า พวกเขาเองเนี่ยไม่ได้อยากจะมาทับที่ไม่ได้อยากจะมาหาเรื่อง แค่ได้ยินเรื่องราวตำนานของโค้งร้อยศพ ก็เลยอยากจะมาพิสูจน์แค่นั้นเอง ทางกลุ่มนั้นก็ไม่เชื่อครับ ก็ยังคงหาเรื่องอยู่ บอกว่ามันจะมีได้ยังไงพวกเขาอยู่ที่นี่มาไม่เคยเห็นจะได้ยินอะไรแบบนั้นเลย อยู่ที่นี่ไม่เคยเจอ ไม่เคยได้ยิน เป็นข้ออ้างหรือเปล่า ทั้งสองฝ่ายก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอยู่อย่างนี้ ทางคุณเมย์ก็รู้สึกไม่ค่อยดีครับ ทางฝั่งนู้นก็เริ่มใช้เสียงที่ดังขึ้น เริ่มมีการกระทบกระทั่ง เอามือมาผลักกันบ้าง ขึ้นเสียงบ้าง ทำท่าเหมือนจะต่อยบ้าง ตอนนั้นคุณเมย์บอกว่าเธอเนี่ยเตรียมวิ่งแล้วล่ะ แต่ในขณะที่อารมณ์ของทั้งสองฝ่ายกำลังพลุ่งพล่านครับ แทบจะเกิดการปะทะแล้ว ตัวคุณเมย์บอกว่า อยู่ๆเธอก็เห็นแสงครับ มันเป็นแสงสว่างวาบขึ้นมา เธอมองเห็นครับว่า ต้นตอของแสงเนี่ย มันมาจากรถกระบะคันหนึ่งที่วิ่งมาตามทาง แล้วลักษณะของรถคันนั้นเนี่ย เหมือนจะแหกโค้งมาครับ จุดที่แหกโค้งมาเนี่ย ก็คือพุ่งตรงมาที่ศาลานั้นเลย ตัวคุณเมย์บอกว่าเธอรู้สึกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากครับ เสียงโวยวายจากการทะเลาะกัน กลายเป็นเสียงโวยวายหนีตายกัน ทุกอย่างมันรวดเร็วไปหมด คุณเมย์บอกว่าเธอไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่เธอน่ะเหมือนว่าล้มลงไป แล้วก็รู้สึกเหมือนสติเริ่มจะเลือนลาง แล้วก็ดับไป ไม่รู้เหมือนกันครับว่าตัวคุณเมย์เนี่ยหลับไปนานเท่าไหร่ หรือสลบไปนานเท่าไหร่ เธอบอกว่าเธอรู้ตัวอีกทีก็คือ ลุกตื่นขึ้นมา รอบๆของเธอเนี่ยมืดไปหมดครับ เธอมองไม่เห็นอะไรเลย ตัดสินใจพยายามคว้าหามือถือของตัวเอง ก็ยังคงอยู่ในกระเป๋ากางเกงอยู่ถือว่ายังโชคดี หยิบขึ้นมาเปิดไฟฉาย ส่องไปบริเวณรอบๆครับ ก็เห็นว่ามีคนนอนกันกระจัดกระจายครับ พยายามเพ่งตามองปรับสติปรับสายตาของตัวเอง ก็เห็นว่าเพื่อนๆของเธอนอนกระจัดกระจายกันอยู่ แต่ไม่เห็นแก๊งวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ รวมถึงไม่เห็นรถกระบะคันนั้นด้วย เธอเองก็งงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เลยตัดสินใจรีบไปปลุกเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆก่อน จากนั้นก็ไล่ปลุกเพื่อนทุกคน แสงไฟก็สว่างมากขึ้นจากไฟฉาย จากมือถือแค่เครื่องเดียว ก็เริ่มเป็น2เป็น3เครื่อง บริเวณรอบๆก็ดูสว่างมากขึ้นความน่ากลัวก็ลดน้อยลง พอเห็นรอบๆมากขึ้นครับ ตัวคุณเมย์บอกว่าณตอนนี้ มันไม่มีอะไรเลย ไม่ว่าจะวัยรุ่น กลุ่มนั้น ไม่ว่าจะรถกระบะ หรือแม้กระทั่งศาลา เธอเองก็ไม่เห็น เมื่อเห็นแบบนั้นแล้ว สติเริ่มกลับมาแล้วก็รีบบอกเพื่อนครับเฮ้ยรีบกลับกันเถอะน่าจะโดนแล้วล่ะ อารมณ์ก็ร้อนครับใจก็ว้าวุ่น ตอนนี้กลัวไปหมด เพื่อนก็รีบครับกึ่งเดินกึ่งวิ่งคว้าแขนกัน มองหามอเตอร์ไซค์ก็ยังจอดเรียงกันไว้ข้างทางครับ รีบวิ่งไปควบมอเตอร์ไซค์ของใครของมัน สตาร์ทรถครับ คุณเมย์บอกว่าในจังหวะที่สตาร์ทครับ จากมืดๆไฟมีแค่จากมือถือไม่ได้สว่างมากนัก พอสตาร์ทมอเตอร์ไซค์เนี่ยไฟมันก็สว่างยิ่งขึ้น ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับรู้สึกว่าโล่งใจ ที่มีไฟจากมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ขึ้นมาบนรถแล้วจะได้ขี่กลับกันแล้ว แต่ในจังหวะที่วกรถครับ ขึ้นไปบนถนน เตรียมที่จะวิ่งตามเส้นทางเพื่อกลับบ้าน คุณเมย์บอกว่า เมื่อไฟหน้ารถเนี่ย มันฉาดฉาย ไปยังถนนฝั่งตรงข้ามครับ จากบริเวณนั้นที่มันมืดทั้งหมด ไฟที่ฉายไป กลับเห็นครับ เห็นว่ามีคน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นครับ รวมถึงใครอีกไม่รู้ครับเต็มไปหมด ยืนเรียงกันครับ ที่ถนนฝั่งตรงข้าม แล้วก็มองมาที่กลุ่มคุณเมย์ เธอบอกว่าตอนนั้นเธอตัวชาไปหมดด้วยความกลัวและก็เกรงด้วย สิ่งที่เธอได้ยินส่งท้ายมาก็คือ มึงอยากเจอกูนักไม่ใช่เหรอ นั่นคือเสียงสุดท้ายที่คุณเมย์ได้ยินครับ ก่อนที่สติของเธอจะขาดไป สิ่งที่เธอทำณตอนนั้นก็คือตะโกนบอกเพื่อนครับ ว่ารีบไปรีบไป ทุกคนครับเมื่อโค้งรถเสร็จบิดสุดกำลังครับ ออกมาจากตรงนั้น ขับต่อๆกันมา จนพ้นมาได้ครับ แล้วหลังจากนั้นเองครับ ตัวคุณเมย์เอง เพื่อนของคุณเมย์เอง ก็ไม่มีใคร กล้าที่จะผ่านถนนเส้นนี้ ในช่วงเวลากลางคืนอีกเลย รวมถึงเรื่องราวที่คุณเมย์ไปได้ยินมา เธอก็มีความคาใจครับ ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ปรากฏว่าก็ได้มารู้ว่า จริงๆจุดนั้นเนี่ย เป็นจุดที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยจริงๆโดยจุดเริ่มต้นของอุบัติเหตุครั้งแรกก็คือ มีกลุ่มวัยรุ่นครับ ที่มักจะพากันมาสังสรรค์ ที่ศาลาตรงนั้น ก็มาสังสรรค์กันตามปกติ แต่อยู่ๆวันดีคืนดี กลับมีรถกระบะคันหนึ่ง พุ่งแหกโค้งมาครับ ชนกับศาลาตรงนั้น ทำให้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้น เสียชีวิตทั้งกลุ่ม รวมถึง ผู้ที่ขับขี่รถกระบะมา ก็เสียชีวิตในรถคันนั้นครับ แล้วนั่น ก็เป็นเหมือนตัวจุดประเด็นครับ หลังจากนั้นเอง รถที่วิ่งมาในช่วงเวลากลางคืน ก็มักประสบอุบัติเหตุกันบ่อยครั้ง มีทั้งที่เสียชีวิต และไม่เสียชีวิต คนที่รอดมาได้ก็มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันครับ ว่ามีคน มายืนเรียงกันอยู่ที่โค้งนั้น แล้วทำให้รถของเขาพลิกคว่ำก็ถือว่ายังโชคดีมากๆที่ตัวคุณเมย์เอง และกลุ่มเพื่อน ไม่ได้ประสบอุบัติเหตุ หรือเป็นอะไรมากไปกว่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องผีอยากจะฟังอยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด